สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปที่ห้องรับรอง VIP นะครับของ Air Asia นะครับที่ดอนเมืองนะครับ โดยนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ข้างหน้านะครับ จะอยู่ระหว่างช่วงเนี้ยครับ ช่วงเล็กด้านบนเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับก็จะมีทั้งหมด สอง ฝั่งนะครับ เป็นเก้าอี้ อันนี้ก็เป็นอาหารนะครับ มีน้ำอัดลม มีเบียร์ให้กินด้วยครับ และก็มีขนมปัง เนยนมอะไรใส่เองได้หมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ใครที่อยากต้องการแบบกินข้าว กินอันนี้ อันนี้กุ้งเป็นๆเลยนะครับ อร่อยมากบอกเลย สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือขนมจีน น้ำยาเด็ดมากครับ อันนี้ก็เด็ดครับ กุ้งเน้นๆเลย อันนี้คือผลผมกินไปแล้วรอบที่สองนะครับ อันนี้ไอ้ที่ถ่ายคือรอบที่สองนะครับ แล้วอีกอย่างที่ชอบมากคือการนวด ชอบมากครับ มีบริการนวดคนละ สิบห้า นาที ใครที่แบบสนใจนะครับ VIP Lounge นะครับของ Air Asia ไปได้เลย